บางเขนนะครับเดิมเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดพระนครนะครับคืออำเภอบางเขนจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2440 นะครับสร้างเป็นอาคารเรือนไม้2ชั้นตั้งอยู่บริเวณสี่แยกบางเขนตำบลดอนเมืองแขวงตลาดบางเขนนะครับโดยจริงๆบางเขนเนี่ยมีประวัติศาสตร์ยาวนานย้อนไปตั้งแต่ ถึงสมัยอยุธยาเลยโดยมีตำนานนะครับเป็นเรื่องเล่าปากต่อปากมานะครับว่าที่มาของบางเขนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับนกกางเขนอย่างที่หลายๆคนอาจจะสันนิษฐานนะครับแต่ว่ากลับไปเกี่ยวข้องกับสมัยสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะครับผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาย้ำอีกครั้งนะครับอันนี้เป็นตำนานเนาะคือเหมือนไม่ได้มีเอกสารหลักฐานอะไรชัดเจนนะครับคือเล่ากันว่าสมัยก่อนนะครับพระเจ้าอู่ทองท่านทรงพาราษฎรอพยพหนีโรคห่านะครับโรคห่าหรือว่าพวกอหิวาตกโรคเป็นโรคที่คนโบราณไม่มีวิธีรักษาป้องกันอะไรนะครับก็พอเป็นโรคนี้กันทีหนึ่งทำให้เมืองนั้นเมืองนี้ร้างเต็มไปหมดเลยนะครับ พระเจ้าอู่ทองก็หนีโรคนี้นะครับแล้วก็ตอนหนีก็นำทองคำที่มันมีน้ำหนักมากๆครับใส่เรือมาจนเต็มเลยนะครับทำให้เรือค่อนข้างที่จะแบกรับน้ำหนักไว้มากเนาะแล้วก็เวลาเดินทางผ่านแม่น้ำลำคลองพอมาเจอในจุดที่คลองมันตื้นเขินนะครับเรือมันก็ไปไม่ได้นะมันก็ติดใช่ไหมครับเพราะว่ามันน้ำหนักเยอะคนก็จะต้องลงจากเรือแล้วก็ไปช่วยกันดันไปช่วยกันเข็นนะครับให้เรือมันสามารถแล่นต่อไปได้นะครับเขาก็เรียกตรงบริเวณนั้นว่าทองเข็นหรือว่าคลองเข็นนะครับต่อมาจึงเพี้ยนเป็นบางเขนนะครับแต่ว่าอันนี้เท่าที่ดูก็คือหลายๆคนเขาก็อาจจะสันนิษฐานว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยจะไม่ได้มีคนเดียวว่าถ้าสมมติอพยพหนีโรคห่าจากสุพรรณใช่ไหมครับตามหลักฐานต่างๆที่พอจะมีนะครับ ก็ไปอยุธยาก็ไม่น่าจะผ่านกรุงเทพใช่ไหมหรือว่า อพยพกันหลายทีหรือยังไงนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ถ้าใครมีข้อมูลนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับวันนี้ถ้าชอบช่องเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ